สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มนะครับผม วันนี้มาอยู่บรรยากาศ ข้างนอกเนาะ อืม ข้างนอกบ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้มานั่งกินข้าวข้างนอกบ้านนิดนึงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาพูดคุยนะครับ เรื่องราวต่างๆให้กับ เอฟ ซี บอยซังได้รับฟังกันนะครับผม <coughs> เป็น น่าจะเป็นเรื่องนี้ก่อนก็ได้ ผมคิดเรื่องไว้อยู่ อืม เดี๋ยวขออนุญาตแกะน้ำจิ้มกัน เป็นไก่ทอดไง ใส่ทีเดียวเลย เป็นเรื่องของช่อง ยูช่อง YouTube นะ อืม ก็ ตอนแรกคิดเรื่องไอ้ เรื่องไอ้ตลกแต่ง แต่งตัวนะ เดี๋ยวเรามาเล่าวันหลังดีกว่า เล่าคลิปต่อไปดีกว่า <coughs> การแต่งตัวนะครับ การใส่เสื้อผ้านะ แต่ว่าวันนี้มาคุยเรื่องไอ้นี้ดีกว่า คุยเรื่องคลิป YouTube นะ พอดีผ่านเข้าไปดู ช่อง YouTube อยู่ช่องหนึ่งนะ ซึ่งเมื่อก่อนผมก็เคยติดตามเขานะ แต่ว่า ตอนหลังมาไม่ได้ติดตามแล้ว เพราะเขาไม่ค่อย เขาไม่ค่อยลงอ่ะ เขาไม่ค่อยถ่าย เขา คือ <coughs> ผมจะบอกว่าเขาว่ามีโอกาสนะ เนี่ย ผมถึงบอกว่าคนมีโอกาสเนี่ย เขามีโอกาสแต่ไม่ทำ แต่ไม่ ไม่ทำเงี้ย อืม เสียดายนะ เราแท้ๆเนี่ย โอกาสโคตรน้อยอ่ะ แต่เรา เราพยายามทำ <coughs> ที่ผมกำลังพูดแบบนี้เพราะอะไรไหม คือเขาอะได้รับโอกาสดีๆจาก เพื่อนพ้องน้องพี่ของ ของ ของเขาเองเนาะ ซึ่งก็ กลุ่มเพื่อนฝูงพี่น้องอะไร นะครับ ก็เป็นยูทูบเบอร์ดังนะครับ มีชื่อเสียง มี เอฟ ซี ติดตามเยอะ เป็นล้านๆคนน่ะ อืม เขาก็เลยแบบ ถือโอกาสแบบ แบบให้ให้ ให้อ่ายูทูบเบอร์คนเนี้ย นะ ซึ่งเป็นพี่เขาเนี่ยให้โอกาสน้องทำทำยูทูบเบอร์ เขาก็ถ่ายนะแรกๆเขาก็โอเคนะ อืม คนก็ติดตามเขาเยอะนะ เนี่ย มีโอกาสแต่เขาไม่ค่อยถ่าย ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรหรือ หรือเขาอาจจะเป็นหรือเขาอาจจะไม่ไม่ได้รักในอาชีพนี้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะ อืม มีคนสนับสนุนมีคนดัน มี เพื่อนพ้องน้องพี่ที่เป็นยูทูบเบอร์ดัง แล้วช่วยดันคลิป ให้คนรู้จักแล้วมีรายได้จากการถ่ายคลิป นะ แต่ เหมือนกับว่าเขาเขาไม่ค่อยอยากรับโอกาสตัวนั้นอะ แต่เขาก็ถ่ายเป็นนะ <coughs> เขาก็ ตัดต่ออะไรเป็นแล้วล่ะ อืม คนติดตามเขาก็เยอะ นี่นั่งกินข้าวสวนสวนสาธารณะ แถวพุทธมณฑลสายสี่แต่ไม่ได้สวนพุทธนะ อืม กำลังจะบอกว่าเออ คนมีโอกาส เนี่ยนะมี ช่องทางที่คนดูเยอะแล้วก็มีรายได้เนาะสร้างรายได้ได้แล้ว มีเงินเดือนเงี้ยเราอยากจะได้แบบนี้จะตาย อืม มันสลับกันนะเนาะ อืมเขาเรียกว่า คน คนมีความสามารถ แต่ไม่ค่อยมีโอกาส แต่คนมีโอกาส จะไม่ค่อยมีความสามารถ อันนี้เรื่องจริงนะครับ บอกไว้เลยนะฮะ ก็เหมือนบุญพาวาสนาแข่งอ่ะบุญ บุญอ่ะแข่งกันไม่ได้เนาะ อืม บุญวาสนาแข่งกันไม่ได้ แข่งรถแข่งเรือแข่งได้ เราก็ยังนึกย้อนว่าเอ๊ะ ทำไมเราไม่เป็นเขาวะอะไรเงี้ย <laughs> เชื่อไหม เขาว่าถ่ายนั่งกินข้าวแบบผมเนี่ย แต่เขาพูดไม่ค่อยเก่งอะ คนก็ยังดูเลยนะอืมดูเยอะด้วย ขนาดนั่งกินข้าวแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรเลยบางที แต่แต่ผมก็แต่ผมก็กลับมองไปอีกมุมหนึ่งว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ ไม่ได้มีความสามารถในด้านการพูดเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้ฝึกมาแบบนี้ อืม ซึ่ง ซึ่งมันจะต่างจาก หลายๆคนที่ที่อยากเป็นยูทูบเบอร์อะ เรายังคิดอยู่เลยนะว่า ทำไมไม่เป็นเราวะ อย่างว่าเราก็ มันมันก็ว่ากันไม่ได้เนาะ ความคิด ไม่เหมือนกัน ความคิดความอ่านไม่เหมือนกัน อืม แสงอะ แสงมันได้นะผมใช้โทรศัพท์ถ่ายเนี่ยทุกคน เพราะผมไม่มีกล้อง GoPro แล้วไง แต่ถ้าเป็นกล้อง GoPro อะจะไม่ได้แสงแบบนี้นะ มันคนละแบบ นี่มันมืดแล้วเนี่ย หกโมงจะครึ่งแล้วอะ ก็เลยถือโอกาสมาอัดคลิปพูดคุยให้กับ เอฟ ซี ได้ฟังนะ ว่า เราไปเห็น แบบนี้เนาะแบบเออ เขามีโอกาสที่ ที่ได้รับรายได้แล้วเนาะ สร้าง ช่องมีคนติดตามเยอะแล้ว มีเงินเดือนแล้วนะแต่เขาไม่ไม่ไม่ขยันถ่ายคลิปอะไรเงี้ย บางทีหายไปแบบ หายไปครึ่งเดือนเงี้ย สองสามอาทิตย์กลับมาถ่ายทีอย่างเงี้ย อืม ขนาดหายไปแบบนั้นนะ คนก็ยังกลับมาดูเขานะ อืม คือ เขาเรียกว่าอะไร คนติดตาม แต่ว่าอย่างเราก็เป็น เราก็เป็นคนอัดคลิปเหมือนกันนะ เราก็เลยดูว่า เขาไม่ค่อยได้อัดคลิปเนี้ย แต่มันเด้งขึ้นหน้าจอไง เหมือนเราเคยดูเขาแล้วอ่ะ เคยติด เคยติดตามเขาแล้วนะ น่องไก่ น่องไก่กับข้าวเหนียวสองห่อ กับหนังไก่ทอด ช่างเหมาะเจาะ กินข้าวนอกบ้าน ขนาดผมนะ ของผมไม่ค่อยมีคนดูนะ เอฟ ซี ก็ติดตามมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ๆด้วยเนาะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่เข้ามา กดติดตามหรือว่ากด ซับสไครบ์ ให้ ช่องเราก็ ไม่ค่อยมีคนดูแต่ว่าขยันถ่าย ก็ เป็นนั้นว่า อิ่มนะครับ เรียบร้อยในมื้อ ตอน ค่ำๆตอนเย็นแบบนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็สรุปก็คือประมาณว่า อืม คนที่มีโอกาสแต่ แต่ไม่ใช้โอกาสนะครับ แต่คนที่ไม่ค่อยมีโอกาสอยากใช้โอกาสตรงนี้เนาะ เหมือนหลายๆคนนะครับ หลายๆคนเลยนะฮะที่ที่อยากมีโอกาสได้มีชื่อเสียงหรือผมว่าไม่ได้หวังมีชื่อเสียงนะทำ YouTube เนี่ย ผมหวังแค่ให้ เอฟ ซี ติดตามนะครับ กด Subscribe กด Super Thanks นะครับ บางคนงงนะ Super Thanks คืออะไร กดที่ว่ามันมันให้สตังค์อยู่ใต้คลิปนั่นแหละ แต่คนที่เขาทำเป็นนะเขาก็จะรู้นะ คนที่ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกขอให้ เอฟ ซี ติดตามชมนะครับ แล้วกด Subscribe แล้วก็กดถูกใจอ่านะครับคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับผม หรือจะกดแชร์ก็ได้นะครับผม ก็แค่นี้ก็บอยซังก็ดีใจแล้วเนาะ ก็ฝากไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ผมก็จะพยายามจะทำคลิปหรือว่าสร้างโอกาสของผมเองเนาะไปเรื่อยๆนะครับ ถึงจะยังไม่ประสบความสำเร็จถึงจะยังไปไม่ถึงไหนนะครับ เอ่อ เหมือนกำลังจะขึ้นบันไดสิบขั้นเนาะ ตอนนี้เพิ่งขึ้นได้ประมาณหนึ่งขั้นสองขั้นเองเนาะ ก็ยังไปไม่ถึงไหนนะครับ ก็โอเคนะครับผม อ่ะ โอเค คลิปนี้เอาฝากไว้แค่นี้นะครับ ก็โชคดีมีเงินใช้นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ